อาจารย์ขาเมื่อกี้นี้คุณครูณัชชาถามว่าหัวข้อวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะครู ถ้าหากใจครูยังไม่ถึงมีวิธีไหนบ้างคะที่จะทำให้ใจครูถึงได้ค่ะ
อ๋อ วิธีการก็คือไม่ยากเลยค่ะ ครูก็ต้องผ่านการเรียนรู้ค่ะอาจารย์ ต้องเรียนรู้
อืม
ถ้าไม่เรียนรู้ก็ต้องผ่านการอบรม สมมติว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าใจเรามีนะ แต่เราจะไปพัฒนาเด็ก มันต้องมีการเตรียมครูนะคะเรียนรู้
ค่ะ
มีการเตรียมครู
ค่ะ
ให้มีความรู้ว่าสมรรถนะที่จะไปทำมันมีอะไร จะพัฒนาอย่างไร
อืม
แล้วก็อะไรอีก เราจะวัดประเมินอย่างไร แล้วตัวเราเองอ่ะ เราต้องทำใจให้เรามีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้พูดง่ายๆสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้
อืม
สมรรถนะในการประเมินการเรียนรู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเนี่ยจะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรปัจจุบันออกมา
อืม
จึงต้องมีการเตรียมตัวเรา แต่ขณะนี้ในมหาวิทยาลัยที่เขาผลิตนิสิตนักศึกษาออกมาเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมให้นิสิตนักศึกษาเป็นผู้มีสมรรถนะก่อน คือสมรรถนะของความเป็นครูมืออาชีพ
ค่ะอืม
อ่ะ แล้วถ้าเกิดนี้ แล้วในสถานศึกษานะคะ ที่มีผอ.ก๊อฟอยู่ดูแลน้องออฟเนี่ย
อืม
หรือว่าอาจารย์แป้น ผอ.แป้นเดี๋ยวนี้ นี่ดูนะ เขาดูรายการนี้ตั้งแต่เขาเป็นรองผอ.จนเขาต้องเป็นผอ.นะ
เออใช่ค่ะอืม
แต่ เนี่ย เขาจะดำเนินการอย่างไร
เมื่อกี้อาจารย์แป้นบอกว่าใจถึงต้องพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้ด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ในการเตรียม ครู ใจถึงอะไรนะ ต้องพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้
พึ่งใคร พึ่งเป็นที่พึ่งพึ่งใคร
หนูก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะพึ่งใคร
พึ่งอะไรอ่ะ
เป็นที่พึ่งให้คนอื่นหรือว่า
แป้นจะพึ่งใคร เป็นที่พึ่งให้คนอื่น
<chuckles>
แล้วคนอื่นก็เป็นที่พึ่งของเขาด้วยนะ ต่างพึ่งกันและกัน
ใช่
มีความพึ่งกันและกัน
ค่ะ
เกื้อกูลกัน